สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะมาพูดถึงปัญหาของการผสมเกสรนะคะ ในช่วงฤดูฝนนะคะ หรือว่าในช่วงที่อากาศชื้นๆเนาะเขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของรานะคะ ที่เขาเกิดขึ้นบริเวณที่ เป็นกลีบดอกนะคะ เวลาที่เขาแห้งแล้วก็แทนที่เขาจะแห้งไปนะคะ เขาเจอกับความชื้นเนี่ยเขาก็จะเกิดเป็นราแบบนี้นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นราเป็นเส้นๆๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะลามไปที่ฝักนะคะ แล้วก็โอกาสที่ฝักของเราเนี่ยจะเน่าได้จะเน่าก็มีสูงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราพยายามผสมเกสรแบบตัดดอก หรือว่าเวลาที่ เราผสมเกสรเสร็จเนี่ยให้เราเด็ดไอ้ กลีบเนี่ยทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายเนาะเพราะว่าถ้าเราเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวโอกาสที่เขาจะลามไปแบบนี้ก็จะเยอะนะคะ ก็จะทำให้ ฝักของเราเน่าไปนะคะ ก็ เป็นปัญหาในช่วงฤดูฝนนะคะ หรือว่าช่วงที่อากาศชื้นๆเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถผสมแบบตัดดอกได้ก็จะดีนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดู ดอกที่มุมเกษตรผสมวันนี้นะคะ อย่างพวกนี้นะคะ เวลาที่เราผสมแบบตัดดอกไปเนี่ย เวลาที่เขาแห้งไปก็คือโอกาสที่เขาจะเป็นเชื้อราก็มีไหมมีเช่นกัน เพราะว่ายังมีก้านเกสรอยู่นะคะ แต่ว่าจะน้อยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดดอกเนี่ยกลีบดอกเขาเยอะนะคะเขาก็จะมีปัญหาเยอะนะคะ ดูตรงนี้นะ ตรงนี้มุมเกษตรผสมเกสรแบบตัดดอก แต่ว่าเขาก็ยังมีเชื้อราเหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่เอากลีบเกสรเขาทิ้งไปเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเชื้อราหมดเลยนะคะ วันนี้แดดมาแล้วนะ แต่ว่าก็ยังเหลือ เชื้อรานะคะ ที่เขาเป็นเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาอยู่นะคะ โอกาสที่ฝักของเราจะเน่าก็มีนะคะ บางทีถ้าเป็นหนักๆนี่ลามไปถึงหัวไม้เลยนะคะ อย่างพวกนี้นะคะ เนี่ยเป็นราทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลานะ เราก็มาดึงเอา พวกเศษๆพวกนี้เนี่ยทิ้งไปให้หมดนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ดึงทิ้งไปเนี่ยโอกาสที่จะลามไปถึงหัวไม้เราก็มีเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าเสี่ยงเลยดีกว่านะคะ ถ้าเรามีไม่เยอะหรือว่าเราสามารถที่จะจัดการเขาได้เนี่ยให้เราจัดการเขาก่อนที่จะมีปัญหานะคะ อย่างตรงนี้เนาะเขาก็ลามไปถึงเห็นไหม จริงๆฝั่งนี้เขาติดนะคะ แต่ว่าเขาลามแล้วนะคะ ลามไปถึงฝักของเขาแล้วนะ ในที่สุดเขาก็หลุดมานะคะ ตรงนี้เขาเริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี่คือเขาแบบ แฉะมากนะคะ พวกนี้นะ ทิ้งได้เราก็ถ้าดึงได้เราก็ดึงเขาทิ้งไปนะคะ เห็นไหมเป็นเชื้อรากันเต็มเลยนะคะ บางทีเขาอาจจะลามไม่ถึงหัวไม้นะ แต่ว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาออกได้ก็เอาออกซะนะคะ จะปลอดภัยกว่านะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูปัญหาของการผสมเกสรในช่วงฤดูฝนเนาะ แล้วก็วิธีแก้ง่ายๆนะคะ ก็คือเราผสมเกสรแบบตัดดอก หรือว่าบางทีถ้าเราผสมเกสรแบบนี้เนี่ย คือวันนี้เราผสมพรุ่งนี้เราก็เอากรรไกรมาเล็ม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 กลีบดอกพวกนี้ทิ้งไปให้หมดนะคะ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ช่วยได้เยอะไหมก็ไม่ 100% นะคะ ไม่ 100% แต่อย่างน้อยเนี่ยก็คือลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะเนาะ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็นำเทคนิคดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ